ละขอวันทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกระลายล้นมาฮบกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลังคอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ องค์อิทาคือน้ำข่า และอีกมากมายเทวาและนักฝ่าต่างพากันสถิตอยู่ มาเมื่อนี้ มีหลายองค์ยังโมหู เมดบุญแล้วอยู่สวรรค์
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ขอวันท่าองค์อินเจ้ามีเรื่องหยังสิบอกกล่าว เอิ้นเทวดานางฟ้ามามื้อนี้เกิดเหตุแท้แม่นเรื่องใดน้อท่านองค์อิน เกิดเหตุอีหยังบนสวรรค์ของเฮาล่ะท่านองค์อิน
ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามาเมื่อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้ หลายองค์ ได้เมดบุญอยู่สวรรค์น้ำพอแล้วต้องลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์โลกพ่อนั่น
เบิดบุญแล้ว พองอินเอ้ย เสียพวกลูกๆลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแมนบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย จากโรคภัยไข้เจ็บกะหลาย บ่ไปบ่ได้บ่พอองค์อิน
บ่ได้ดอกลูกเอ้ย นี่มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้ นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพ่อ พวกเจ้าสี่องค์ พอขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมาอย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นหยังคือไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ล่ะพระองค์
เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีนะลูกเอ้ย
แล้วหม่อมฉันละเพคะพระองค์จะได้ลงไปเกิดอยู่บ่เพคะ
พวกเจ้า พอสิให้ไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
บ่ไปเกิดอยู่เมืองยักษ์บ่ได้บ่เพคะพระองค์
บ่ได้ดอกลูกเอ้ยเพราะว่าหุ่นหน้าตาพวกเจ้ามันคือนางยักษ์ซะเหลือเกิน
นั่งยักษ์น่ารักบ่เพคะพระองค์
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
หยุด ผู้ใดบอกให้มึงมีเมีย
นี่แหละผู้จะได้เต้นเมือง หม่อมฉันขอลงไปเกิดเป็นหมาเลยพระเจ้าค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว เหตุไฉน เจ้าถึงจะเกิดเป็นหมา
เป็นหมามันดีพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยแล้วมันดีแบบไหน
มันเขาว่าวิ่งกินขี่ก็ได้ครับผม
สวดเสียนุ่นไปกินเด้อ วาย เอ๊
นี่ใช่ไหม
แต่ว่าหน้าตาคือเจ้า พอสิให้ไปเกิดเป็นเจ้าชายอยู่ทางลพบุรี
โอ้ เป็นตะลอนะพอเป็นยังล่ะ
เจ้าชายลิง <laughs> เทพธิดารัตนพร
เพคะ
เจ้าหูบ่มือนี่เป็นมือหยัง
มื้อลอยกระทง
ลอยกระทง
จ้ะ
แล้วเหตุไฉน เจ้าถึงไปลอยกระทงผู้เดียวเจ้าคือบ่มีครู
บ่มีไผเอิ้นไปนำจ้า ก็เลยไปผู้เดียว
บ่มีไผเอิญไปนำ
แม่
หรือว่าบ่มีไผเอากันแน่
นั่นล่ะจ้า
<laughs> เอาล่ะ แล้วเจ้าล่ะอยากลองไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์บ่
ไปอยู่จ้า
<laughs> แล้วเจ้าอยากเกิดอยู่ใสอยากเกิดเป็นหยัง
อยู่สีเกตจ้า
เป็นหยังคืออยากไปเกิดอยู่ศรีสะเกษ
ป้าบ่พาหัวเป็ดจ้ะ
จบ
ดี ดีมาก <laughs> ทำการบ้านมาดีมากเอาละพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน ส่วนพรสิเดินทางไปเพื่อชนแดนก่อนเด้อ
ไปกับผู้ใดพระองค์
ไปกับหมา
ถนอมพระวรากายเด้อพระองค์เอ้ยไปหอดกับผู้จักพักผ่อนในคานรีบลงรีบลงเลยเด้
เอาพญายบุญไปน้ำเนี่ย
เตะปากคนใดได้ล่ะ
ไปพวกเรา ออกเดินทางลงสู่เมืองมนุษย์ แยกย้ายกันไปตามกรรมตามเวร หันลงไปแล้วเขาจะต้องไปหาเกิดอยู่น้ำกระเทยนะ ถ้าเกิดอยู่น้ำกระเทยมันจะได้เบิ่งหมอลำดู ฝาก อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มไว้ในความอุปการะของแฟนๆนี่คือพระเอกหนุ่มต้นพิบูลชัย
คุยเจอริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวาน วันนี้ที่แกงเลิงจางทรมานหัวใจแท้นอ นัดอายมาคอยแต่น้องก็กลัวเขา มาเคลียร์คอ สวีทกันหวานมันอีออบอกแค่เลยนอ สายตา คนมอง ละบ่ สงสารแน่บ่ น้อง สายตาที่เลี้ยวมอง ยามเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งวิวแกบ่ สนใจ เจ็บในเลี้ยวข้างซ้าย เห็นแฟนอายเบียดไหลเขา และเจอจังจางเห็นเขานั่งกอดเจ้าไอ้กอดเขา น้ำตาไหล ละแกงเลิงจานสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป น้ำเขา จอย
ยาวน้ำกันสอดแจ้งเด้อ
ลมวอยวอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราได้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่งเลิงจานนั้นบ่เคยขาดสักวันแต่ทำไมเธอแลงน้ำใจต่อกันตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวสารคาม มองริมน้ำและแกงเรื่องจางได้ทานน้ำท่วมใหญ่มองริมน้ำและแกงเรื่องจางได้ทานน้ำท่วมใหญ่ใจคนบ่บัวบัดคือน้ำแกงเลยพวกเขาเที่ยวเอิ้นว่าพี่มาคอยหมอซอยไว้ผู้เดียวคือไอคนใจฝ่ายพี่ชายพ่อหูอยู่พ่อบอกกะหูว่าจบแล้วหากเราไอ้กับเจ้าอยู่แกงเรื่องจานได้สาบานต่อกันนอน้องคนใจหมอไม่ได้มาร้อยให้เจ้าตัวทีใส่ใจของไอ้คักแน่หักหลายตั้งแต่คนแพ้แม่นเฮา เขาควงกันดูตะวันตกดินไอ้น้ำตารินยิ้มแก้มเห็นเขากอดกันอยากคงขาดใจหลบย้ายสายตาคู่นั้นเขาปีนดินเนอร์หวานมันแต่เรานั้นกลั้นใจอยู่ แก่งเลิงจานเขามาเริงใจหนุ่มสาวสดใสเปิดใจให้มาดูคืนเห็นภาพบาดตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายอ้ายมานั่งซึมหาดทรายเดียวได้น้อยใจ คนเคยรักกันเคียงไกลคนเคยรักกันเคียงไกลให้ในโลกพวกเจ้าแดนดีแกงเรื่องจานมันเรื่องจำจี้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 ก็เซลฟี่เซลฟี่แม่นคู่กันแก้มขาสั่นใจอ้ายอ่อนแรงเหลือแห้งแพงสัญญาหักไปแกงเรื่องจานคนเคยสาบานไว้ พวกเขามาสั่งหารใจแค่น้องน้องเอ้ย